สวัสดีค่ะ กลับจากไปอยู่เวรมา ก็จะเริ่มเคลียร์หม่องนี้ละค่ะ ฝนก็ตกปรอยๆ จักหน่อย จักสิเฮ็ดได้ส่ำใดเนาะค่ะ และบ่ฮู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนนะคะ แต่ขอให้ชมความสวยงามก่อน สวยไหม สวยเนาะค่ะ วางไว้นี่บ่ได้ดูแลนอกจากหดน้ำอยู่ประมาณเกือบ 3 เดือนนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวลงมือก่อนนะคะ เคลียร์กระถางบางส่วนแล้วล่ะค่ะ ก็เลยเอาน้ำตกมาล้างจัดไว้ซะก่อน จั่งจะกลับไปเคลียร์ต่อจัดมุมใหม่เนาะค่ะ ถ้ามืดก็คือไว้แต่ต่อมื้อใหม่เรื่อยๆ เนาะค่ะ ตอนนี้ก็ขอล้างทำความสะอาดแล้วจัด จัดแล้วสิเอาให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าได้ใช้ได้ผลบ่ แล้วก็จะจัดมุมจั่งใดจั่งจะงามเนาะค่ะ ล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งในเช้าตรู่วันจันทร์นะคะ มื้อวานยามมื้อแลงหลังจากกลับจากโรงเรียนไปอยู่เวรมาเนาะค่ะ กะฟ้าวมาเคลียร์หม่องนี้ค่ะ ย้ายกระถงกระถางออกไปจัดไว้หม่องหั้นหม่องนี้ ทางหน้าห้องใหม่รั้วขาวเนาะค่ะ แล้วก็ทางด้านคอกหมา แล้วก็นำต้นพุดซ้อนเข้ามาปลูกในนี้ค่ะ ก็บ่ทันได้จัดอิหยังเรียบร้อยเลยเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดหม่องหั้นหม่องนี้ ไปจัดน้ำตก ล้างอ่างน้ำตกนะคะ เคลียร์ออกแล้วก็จัด นี่ เอาพุดซ้อนมาปลูกไว้หม่องนี้ค่ะ อาจจะมืดแหน่มองบ่เห็นเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อใหม่จั่งค่อยเบิ่ง เพราะว่าแต่ก่อนปลูกสะระแหน่ในนี้นะคะ บัดสะระแหน่ตาย ก็เลยเอาพุดซ้อนมาลงแทนค่ะ ก็บ่ได้ไปซื้อกระถางพอดีค่ะ แต่ก็ยังเหลืออีกอยู่ ชมจันทร์บ่ค่ะ ยังหาหม่องลงบ่ได้เนาะค่ะ หม่องนี้ก็โล่งขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะ โล่งขึ้นนิดนึง มืดแน่ค่ะ เพราะว่าตื่นเช้ามานะคะ ก็ฟ้าวมาถ่ายวิดีโอไว้ก่อน ก่อนจะไปหาข้าวหาน้ำตอนเช้าให้ลุงกินเนาะค่ะ ลุงกำลังนอนอยู่นะคะ กะเจ้าของก็เลยชงกาแฟมาตั้งไว้ ก็ย่างออกมาเบิ่ง มื้อวานนี่ค่ะ ฝนตกแฮงอีหลีค่ะ ตอนฝนตกมันบ่ทันได้มืดเนาะ ก็พยายามจะเฮ็ดอยู่ค่ะ ย้ายกระถางที่ห้อยอยู่ใต้ต้นบักขามนะคะ เพราะว่าใบบักขาม กิ่งบักขามเฟื้อยลงมาทับเนาะ ก็เลยย้ายไปไว้หน้าคอกหมาเนาะค่ะ หน้าคอกเนมกับหน้าคอกฮันโหลเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่งค่ะ ก็บ่ทันได้แล้วเลยค่ะ พอดีฝนตกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมา ก็ต้องได้หยุดค่ะ นี่ เอาเขาฤาษีนะคะ มาห้อย เดี๋ยวจะเฮ็ดอีกอยู่ค่ะ โปบักพร้าวยังเหลืออยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แจ้ง แจ้งแล้ว แจ้งแล้ว เดี๋ยวก็จะเข้าไปปิดไฟนะคะ ที่จริงยื่นมือเข้าไปปิดหม่องนี้ก็ได้เด้ แต่ครูทิพย์ก็ดึงกระจกปิดไว้เนาะค่ะ ก็ต้องย่างเข้าไปในคอกหมา สิพยายามเอิ้นบ้านเนมบ้านฮันโหลนะคะ บาดนี้สิบ่อยากเว้าคอกหมาเนาะ ให้ม่วนแน่นะ <laughs> นี่ค่ะ ไปแล้วพุดซ้อน ได้ที่ลง ได้ที่จอดแล้ว ยังเหลือก็คือ ชมจันทร์นะคะ ชมจันทร์ เอาไปลงหม่องเก่าซะบ่ ใต้ต้นหิรัญญิกา อยากให้เพิ่นเฟื้อยขึ้นไปกับหิรัญญิกานะคะ นี่มาให้มาดูนะคะ น้ำตก กะโตเก่านั่นล่ะค่ะ แตกผุพังไปหลายอยู่ค่ะ โตกั้นที่จะให้น้ำตกไหลค่อยๆ น่ะ ผุพังไปดึงออกไปเบิดละค่ะ แม้กระทั่งที่จะตั้งข้างบนว่า อยู่ดีมีสุขน่ะ ก็ตั้งบ่ได้ค่ะ อันตรงตั้งเพิ่นหักเนาะค่ะเนาะ ครูทิพย์ก็เลยเอามาวางข้างล่างเลย พอดีเป็นกั้น ถ้าเฮานั่งจากหน้าประตูบ้าน มันจะเห็นสายน้ำสายหยัง เอาตัวนี้มาบังก็พอดีค่ะ แล้วก็จะค่อยๆ ตกแต่งไปใหม่อีกเนาะค่ะ ตรงนี้มื้อวานนี่ อุ้ย แต่เสียดายค่ะ มื้อเช้านี่ มาเบิ่งร่องรอยเนาะค่ะ ตัวนี้ค่ะ ครูทิพย์เข้าไปหมุนลูกแก้วนะคะ เลยตกหล่นใส่เพิ่น เฮ้ย เศรษฐีเรือนในของครูทิพย์ก็เลยปั๊วะเลย นี่ค่ะ พอดีย้ายมาเป็นสองกระถางคู่กัน แต่กี้นึกว่าเพิ่นตายแล้วก็ลืมไปเลยเด้ค่ะ เอาไปไว้ใต้ฮ่มขามเพิ่นละ งามเนาะ ก็จัดมาวาง ได้ประมาณนี้นะคะ ดนไปถ้าเบื่อก็จั่งย้ายมุมค่ะ มีปลั๊กไฟไว้ทุกหม่องอยู่ ตรงนี้มื้อวานนี่ฝน มื้อคืนนี่เนาะ ฝนตกแฮงหลาย ครูทิพย์บ่อยากให้น้ำถืกปลั๊กไฟเนาะค่ะ เพราะว่าช่างเพิ่นเอาปลั๊กไฟไว้ต่ำ แล้วก็ฝนสาดเข้ามา ก็เลยหาถุงดำมาจัดรอบเข้าไปนะคะ บ่ให้แนมเห็น แล้วก็กั้นพรางตาจักหน่อย แล้วก็กั้นบ่ให้น้ำถืกนะคะ สวยแล้ว สภาพเนาะค่ะ ฝนตกลงมาดีแต่ว่าเป็นพื้นซีเมนต์ก็แห้งไวเนาะค่ะ บ่ชื้นแฉะคือเก่า บรรยากาศโดยรอบตอนเช้าก็จะประมาณนี้ ครูทิพย์มักมักมุมระหว่างแผ่บารมีต้นมะขามหิรัญญิกา และก็ต้นคูนนี่ค่ะ เวลาบ่สำบายใจเมื่อยก็มักมาจับกล้องวิดีโอแล้วก็เบิ่งค่ะ แล้วเราค่อยมาคุยกันใหม่นะคะ ขอกลับเข้าไปกินกาแฟก่อน เดี๋ยวกาแฟสิเย็นนะคะ เคยเป็นบ่พี่น้อง ชงกาแฟไว้แล้วมักอยากกินฮ้อนๆ เพิ่นว่า แล้วก็มักย่างไปเฮ็ดอย่างอื่น หรือมีแนวเฮ็ดกลับไปกาแฟก็เย็นก็อุ่นก่อนเนาะ เจอกันใหม่มีความสุข เช้าวันจันทร์เริ่มวันสดใส ไปทำงานอย่างราบรื่นนะคะ มีความสุขทุกผู้ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการค่ะ